สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสวีดัตนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับตั๊กแตนชลดา ตอนนี้เราจะมากินของ ที่ แก้อกอากอกอาก เพราะเราเป็นคนท้องหิวตลอดเวลา วันนี้เราจะกินตั๊กนี่กะปิหวานนะคะ เดี๋ยว เปิดมาเต็มกระปุกแบบนี้เลย
อืม หอมจัง
เต็มกระปุกแบบนี้เลย นี่ทุกคนดู หอมมากกะปิ ตั๊กนี่กะปิหวานนี่คือ number one เลยนะ คือแบบแล้วดูดิ ล้นน่ะ ล้นกระปุกอะ คือแบบ พระเจ้าจอร์จ ตักคือล้นกระปุกอะ
จิ้มขนมปังได้ไหม
แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะจิ้มกับ ของเปรี้ยวเปรี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ มะม่วงอะไรได้หมดอะเนี่ย รู้ไหมคะ คุณรู้ไหมคะว่าดิฉันจะกินกับอะไร คุณรู้ไหมคะดิฉันให้ทายว่าดิฉันจะกินตั๊กนี่กะปิหวานกับอะไร นี่เลย ดิฉันจะกินกับสัปปะรด180 บาทค่ะ ใครอยากได้นะคะ สั่งมาได้เลย ใครอยากได้สั่งมาได้เลย ดิฉันจะกินกับสับปะรด นี่ค่ะ มันเป็นกะปิหวานแบบแห้งนะคะ แม่จะวิ ให้เต็มเต็มกระปุกเลยอ่ะ นี่ค่ะ ตักใส่แบบนี้เลยค่ะ สุดอะ สุด ใครที่เป็นสายโอกอาก เหมือนคนท้องตลอดเวลาเหมือนดิฉันอะ ต้องกินค่ะ ไปดูมนต์รักวัวชนมาหรอ สนุกใช่ไหม ขอบคุณนะ อร่อยมาก ตัวนี้สั่งได้เลยนะคะ 180 บาท ส่งฟรีพื้นที่ปกติ แล้วในนี้นะกะปิจากระนอง เท่านั้น ตักไปคำไหนก็เจอแต่น้องกุ้งนะคะ กุ้งเน้นๆ ปลาร้าสับก็อร่อยค่ะ ปลาร้าสับก็เอามากินอย่างนี้ได้นะ กินได้ กับหลายอย่างมะม่วงก็ได้ มะม่วงเปรี้ยวๆหรือจะเป็นมะดัน มะขาม มะยม ตะลิงปิง อุ๊ยอร่อยอ่ะ เนี่ยแตงกินแบบนี้เลยค่ะทุกคนเนี่ย โอ้ย ทุกคนดูดิ แม่เจ้า เนี่ยกระปุกหนึ่งคือได้แน่นกระปุกแบบนี้เลยเปิดมาแล้วแบบแน่นมากนี่ดูล้นกระปุกเลย เก็บไว้ได้นานมากค่ะ 4-5 เดือนก็อยู่ได้ค่ะแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าเกิดไม่อยากให้มันเสียก็ใช้ช้อนตักกินอย่ากินแบบนี้นะใช้ช้อนตักแบ่งกิน มันเป็นกะปิหวานแบบแห้ง คือเราสามารถ เอาไปเติมสมมุติว่าถ้าเราอยากให้มันเป็นน้ำใช่ปะ แล้วก็เอาไปเติมน้ำร้อนก็ยังได้เลยนะ หรือเติมน้ำปลาร้า มันก็จะเป็นยำแบบปลาร้า แต่อันนี้ไม่มีปลาร้านะคะ คือแบบ มันก็ได้อีกอรรถรสหนึ่งแต่จะบอกเลยว่าแตนกินได้กับทุกอย่าง อันนี้คือ
ไปเป็นแม่แตนแล้วนะคะ
ได้เลยค่ะพร้อมยังคะ
กำลังย้ายกล้อง เตรียมตัวต่อไป
เสร็จแล้วเตรียมตัวเสร็จนานแล้ว นี่ค่ะทุกคน อร่อยมาก กินกับมะม่วงเปรี้ยวก็ได้นะ ถ้ามีมะขามอ่อนๆนะ มะยมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เอามายำเทตัวนี้ใส่ใช่ไหม คลุก คลุกให้เข้ากันเทน้ำปลาร้าใส่ก็ได้ถ้าไม่ชอบน้ำปลาร้าก็เทน้ำอุ่นใส่ ฮะ
อะไรนะ
อ้าวพรพันธ์ เธอมากินสัปปะรดไหม
อะไรนะ
กินสัปปะรดไหม
เอาเลย
ตั๊กนี่กะปิหวาน
อุ้ย
มาเร็วพรพันธ์น้ำหวาน KPN นะคะทุกคน
สักนิดอุ้ยหีตด ออกสื่อวะ
หีหล่นวะสัน นี่ คุยให้เธอ
สุดปัง
นี่ เธอต้องขึ้นแบบนี้ modify มาข้างบนนี่
ต้องออกกล้องนิดนึง
เธอซิมแล้วเธอบอกแฟนเพลงหน่อยเนี่ยลูกค้าฉันเนี่ยบอกหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไง
แซ่บอ่ะ
แซ่บอ่ะ
แซ่บมาก
แซ่บมากอ่ะ
แซ่บ สุดเนาะที่สุด กินกับอะไรก็ อะไรก็อร่อย
ยังรอแป๊บนึง เราเหลือแค่ไวเลส อะไรอะ ไม่ถูกอะ เปลี่ยนเหรอ
หัวฟูๆวิ่งออกมาเลย
อ๋อไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องฟูน่ะ เดี๋ยวสะบัดให้แป๊บเดียว โอ้สบปยหอ เรื่องฟูเนี่ยง่าย เรื่องทำให้สวยเนี่ยยาก ใครอยากได้ สั่งซื้อเลย180 บาท คุ้มค่ามาก ตักไปจับคำไหนก็เจอแต่กุ้งในดูดิกุ้งทั้งนั้นเลย สุดอะ อร่อย อร่อยจริงจัง มันคือตั๊กนี่กะปิหวานแบบแห้งนะคะ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถ adapt ทำเป็น แบบแห้งก็ได้แบบน้ำก็ได้ อืม อืม มันคุ้มมากนะ ในนี้มีกุ้ง2 ล้านกว่าตัว มันจะเยอะไปไหนเนี่ยกุ้ง แน่นมาก ตั๊กนี่กะปิหวาน180 บาทส่งฟรีพื้นที่ปกติถูกมากถือว่าถูกมาก ใช้กะปิจากระนองของแท้ ก้านมันก็ไม่ทิ้งนะเนี่ย ก้านสับปะรดก็กินนะคะ เนี่ย หน้าเต็มจอเลยเอ้าอยู่ใกล้โทรศัพท์ก็หน้าเต็มจอดิอยากอยู่ไกลๆก็อย่างนี้ดิ เออ <laughs> ผีบ้า อยู่ใกล้สิให้มันไก่แดงแดง แบบนี้เลย มีปัญหาหลายปีอันกับหน้าเต็มจอมันเป็นอย่าง อยาก เมื่ออยากเต็มจอก็อยู่ไกลไงปึกหลาย
อืม
โง่หลาย ซัวหลาย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เขาว่าจังใด
เขาว่าหน้าเต็มจอ
อืม
แม่งกูนั่งไกลมันก็เต็มจอตัวเนาะ
<chuckles>
ว่าอยากเต็มจอกันนั่งแบบนี้ตานี่เห็นปะ
อืม
เออหน้าน้อยบ่บัดนี้ ซัวหลาย ซุ่มบ่มีแนวสิติ ซุ่มว่างหลายติสัว ไปนอนเกาดากทางขาใช้พัดลมหมดไป จังสีสำบาย ด้วย อร่อยกว่านี้มีอีกไหมไม่มี
อืม
เบิร์ดเท่านี้180 บาท คุ้มค่า คิดดูกินยันแกนอะ
อือหือ เห็นจ้วงเห็นจ้วงมาตั้งเยอะแล้วหมดไปแค่เนี้ย
เอาเนี่ยก็มันแน่นน่ะเนื้อมันแน่นโอ้หิวก็คือบ่บอก
โอ้ โห อืม อืมแล้วที่ไหม <chuckles>
เนี่ยจ้วงมาตั้งเยอะ เพราะว่ามันแน่นมากนี่ในนี้เนี่ยแน่นมากเนื้อแน่น
อืม
อร่อยมาก พร้อม ค่ะ โอเค เดี๋ยวทำงานก่อนนะ ไปแล้ว อร่อย ใครสนใจสั่งมาเลย เดี๋ยวแอดมินไปตอบ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ